สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการแทรกรูปภาพนะคะ ไว้บนภาพนิ่งเพื่อเห็นรายละเอียดชัดขึ้นเข้ามาที่หน้าช่องแล้วกดปุ่มบวกนะคะ นี้เราจะกดอัปโหลดนะคะ เพราะว่าเป็นภาพนิ่งนะคะ ก็เลือกภาพมาก่อนนะคะ อืม เห็นไหมคะ เลือกภาพนี้นะคะ แล้วก็กดที่ยิ้มนะคะ ยิ้มหรือหน้าบึ้งก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็จะแทรกรายละเอียดของเราจะ โฆษณาเนี่ยค่ะ แล้วกดปุ่มนี้นะคะ เห็นไหมขึ้นมาแล้วค่ะรูปหนึ่ง ทีนี้เราจะแทรกเพิ่มเราก็กดตรงนี้ค่ะ รูปยิ้มยิ้มเนี่ยแล้วก็กดตรงนี้บวกนี่นะคะ แล้วก็กดเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งรูปนะคะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะ กดมาเพิ่มนะคะนี้นะคะ อ่า อันนี้นะคะ แล้วก็จัดเรียงนะคะ ไว้อยากไว้ตรงไหนก็ไว้ไปเลยนะคะ <laughs> เอาตามความเหมาะสมและความชอบของเรานะคะ หรืออาจจะคลิกปุ่มนี้เพื่อหาเพลงนะคะ มาประกอบ ได้ด้วยนะคะ ก็เลือกเลือกไปนะคะ จะเอาเพลงไหนที่แบบเราชอบก็ได้นะคะ นะคะยังเลือกไม่ได้นะคะ อ่า ลองเพลงนี้ดูนะคะ นี่กดตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ กดเสร็จแล้วเราก็ถัดไปนะคะ ถัดไปตรงนี้นะคะ เราก็จะเพิ่มลิงก์นะคะ เพิ่มลิงก์ ลิงก์สินค้านี่ค่ะ กดที่สินค้านะคะ แล้วก็จะมาที่ตะกร้านะคะ เลือกสินค้าที่เราเป็นนายหน้าอยู่แล้วนะคะ อ่า แล้วกดเพิ่มเข้าไปนะคะ เพิ่มนะคะ นี่มาแล้วทุกคน ตรงนี้นะคะ จะทำการเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ เพราะว่าเวลาที่ เอ่อ เพื่อนๆที่จะซื้อเนี่ย เขาไม่รู้ว่าให้เรากดตรงไหนนะคะ ก็จะพิมพ์ไปนะคะ ว่าลิปสติกกระแตกดสั่งซื้อที่นี่นะคะ อ่ะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูก <laughs> อ่าเสร็จ แล้วนะคะ เราก็กดนะคะ ไปนะคะ ทีนี้เราอย่าลืมนะคะ ใส่ชื่อด้วยนะคะ ว่าเราจะโฆษณาอะไรนะคะ ลิปสติกนะคะ ใส่แฮชแท็กนะคะ แฮชแท็กสักสองสามแฮชแท็กก็ได้นะคะ เป็นแฮชแท็กที่เยอะๆ เพื่อที่เอ่อ TikTok เองจะได้นำส่งไปให้คนได้ชมมากขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ กดโพสต์ไปนะคะ อ่ะ อ่ะ กลับไปเมื่อกี้นะคะ กดที่รูปคนเมื่อกี้นะคะ ก็กลับไปที่หน้าช่องของเรานะคะ สำรวจว่ามาหรือยังนี่ค่ะ มาเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ง่ายและก็ ใช้เวลาไม่เยอะค่ะ สวัสดีค่ะ
ตั้งนานคิดถึงจุงปุงปุงน่ารักชิบปุงเลย ไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลย ถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า